สาวชู 3 นิ้ว โดนลุงตะโกนใส่ เล่านาทีถูกหยาม เผยราษฎรใต้ เคลื่อนไหวยาก ซ้ำถูกพ่อขู่แจ้งจับ สาวชู 3 นิ้ว โดนลุงสูงวัยตะโกนใส่ เล่านาทีถูกหยามแรง เปิดใจราษฎรใต้ เคลื่อนไหวยาก โดนพ่อขู่แจ้งจับ ถูกกลุ่มเห็นต่างคุกคาม กรณีสังคมออนไลน์ แชร์ภาพชายสูงวัยตะโกนใส่วัยรุ่นสาวที่ยืนชู 3 นิ้ว ในการชุมนุมที่หอนาฬิกาหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยกลุ่มราษฎรใต้นัดกิจกรรมแสดงพลัง ซึ่งมีกลุ่มเสื้อเหลืองออกมาจัดกิจกรรมในพื้นที่เดียวกัน และเกิดการปะทะคารมกันขึ้น ต่อมามีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งออกมาระบุว่าเป็นวัยรุ่นสาวที่ลุงตะโกนใส่ พร้อมเล่านาทีที่โดนต่อว่า ความว่าจากรูปชู 3 นิ้วใส่ตะลุงเมื่อวาน เหตุการณ์ก็คืออีลุงด่าว่าชังชาติ ขายตัว เลยถามกลับไปว่าเคยซื้อหนูหรอ ว่าหนูขายตัวพี่เคยซื้อบริการหนูหรอคะ ต่อมาสาวคนดังกล่าวระบุต่อว่าไหนๆก็ไหนๆละ ขอพูดหน่อยละกันว่าราษฎรใต้เจอกับอะไรบ้าง เราเคยโดนตำรวจไปที่บ้านตอนทำม็อบครั้งแรกที่นคร น้องที่ตรังโดนสลิ่มพยายามหาตัวจนต้องไปอยู่ที่อื่นพักหนึ่งน้องที่ตรังคนเดิม โดนเจ้าหน้าที่ร่วม10คนไปหาที่บ้านบอกให้เลิกทำม็อบ น้องที่พัทลุงโดนตำรวจโทรมาขู่ว่าอย่าคิดจะทำอะไรในวันที่ร10มาพัทลุง ไม่งั้นจะเดือดร้อนถึงพ่อแม่ วันถัดมาตำรวจพยายามจะมาหาน้อง อ้างว่าจะรับไปกินน้ำชารุ่นพี่ในมหาวิทยาลัยเราโดนขับรถประกบ โดนตามจนจิตตกไปพักหนึ่ง น้องนักเรียนบางคนโดนโรงเรียนให้เซ็นใบลาออก แม้ตัวเราเองที่โดนพ่อตัวเองขู่จะแจ้ง 112 จับ ไม่ว่าจะพยายามจัดกิจกรรมอะไร มักจะมีเจ้าหน้าที่ตามมาถ่ายรูป ขนาดเป็นกิจกรรมแบบปิดที่จัดในห้องเรียน ก็ยังตามมาถ่ายถึงหน้าห้อง กลุ่มสลิ่มเมื่อวานไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเจอ แค่ครั้งนี้มันค่อนข้างจะหนักกว่าปกติ ทั้งนี้เธอระบุด้วยว่าเราอยากบอกทุกคนว่าเราดีใจมากๆนะคะ ที่หลายๆคนได้เห็นการเคลื่อนไหวในภาคใต้ พวกเราพยายามเคลื่อนไหวกันมาหลายครั้ง มีอุปสรรคไม่ว่าจะตำรวจ สภาพอากาศ สลิ่มที่มาคุกคาม ถึงตอนนี้มวลชนทางภาคใต้อาจจะไม่เยอะเท่าที่อื่น แต่เราจะพยายามทำให้มันดีขึ้นในทุกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด